อ่ะไปต่อครับ คลองแล้วเอาครับอาชีพรับจ้างตีเข่าทั่วราชอาณาจักรนะครับ แต่ว่าเข้าไปก็ต้องระวังครับนี่ครับเจอศอก ศอกทหารเรือด้วยเอาครับทหารเรือมาแล้วจ้าจะมาลูกไหนครับเสียบไปแรงๆ เอาแล้วครับ นาวีอันดามันนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แม่สาวแก้มเรือขณะที่คชสิทธิ์ไม่สนแล้วครับ ขุดเข่าพลังช้างจากเมืองสุรินทร์เอาเสียไปเรื่อย ดื้ออยู่แล้วครับรายนี้ขวาง ขวางสาบเอามาหนามยองเอาหนามบ่งแล้วครับคุณพิเชษฐ์
อ่ะ ฟันมาฟันคืนแทงมาแทงคืน มวยถูกคู่ก็ดูถูกใจครับนี่ครับ ของมาเบียดเข้าใน แหมต้องมีแตกเกิดขึ้นเลยนะครับคุณหมอคณิต น่าจะได้ทำงานครับคู่แรกเปิดรายการวันนี้ซัดกันแบบนี้ ขวางหน้าไล่แขนดันดันที่หักลงไป
แม่จังหวะยก พยายามจะคล้องตีนะครับใช้เหลี่ยมหัก เดชพิชัย จังหวะขวางหน้านี่นะครับแหมไอ้แค่ขวางคลองครับทำเอาคชสิทธิ์นี่ จะถึงตัวนี่ลำบากนะครับต้องห้ามโขมแล้วนะครับแหมขวางตีสู้เลย เขาเรียกว่าพอขวางไม่ได้ก็คล้องไม่ได้ก็ขวางสู้แล้วครับเตะขวาไปยิงคชสิทธิ์เอ้าซ้ายครับแหมแชมป์พบแชมป์เขาเรียกว่าชนอย่างนี้นะครับชิงความเป็นจ่าฝูงล็อกใน กันแหมกระชากเข่าขวาฟันศอกขวาไปอีกทีหนึ่งคชสิทธิ์แหมกระดูกนี่พอสอทันกันเลยครับ
เอาละครับไม่ได้อยู่ชลบุรีนะครับอยู่สุรินทร์ครับ ทางด้านของโคชสิทธิ์
ต้องเร่งแล้วนะครับทางด้านของโคชสิทธิ์ยกที่แล้วเนี่ยรับไปเยอะนิดเอา เพิ่ม speed ขึ้นมาครับเร่งขึ้นมา ทีมงานบอกว่าต้องลุยเลยครับยกนี้ ถึงตัวถึงเนื้อถึงตัวเบียดใน อ่ะ ขวางไว้ขวางไว้ดีครับเดชพิชัยนี่แข็งแรงจริงๆครับ
จากฟอร์มการชกนะครับช่วงนี้สดทั้งคู่เลยทีเดียวเอาเกมจะเปลี่ยนแล้วครับคชสิทธิ์ เขาเรียกว่าหายใจแบบลดต้นคอขึ้นเข่าซ้ายครับมาจังหวะเบียดเข้าไปครับอรุณีสอสวนพดีโบกนะครับแปดตูท่านสายสัตว์เอาลุยลุยสีเข่าซ้ายแม่กระชากซ้ายอีกทีหนึ่ง แม่เกมของคชสิทธิ์เดินตลอดเลยทีเดียว
เอาละครับสนุกแล้วแต่อย่าอย่าเพลินอย่าลืมอย่าลอยนะครับ มีศอกเป็นตัวช่วยอยู่โดนไม่โดนครับโดนไม่โดน แม่ยังเหนียวอยู่ครับหลวงพ่อหลวงพี่ ยังไม่ถึง แตกซึมหรือว่าสุดนะครับแต่ว่าตอนนี้เร่งแล้วครับทั้งคู่เอาละครับยกไฮไลท์ยกสี่ทางโค้งก่อนจะถึงเข้าสู่เส้นชัยครับคุณพิเชษฐ์
โหดูครับ ใกล้เลยครับ กลางยกกลางยกสี่ คชสิทธิ์แหมรับแข้งซ้ายไปก่อนรับแข้งซ้าย เบียดในเร่งมาหักหักหักแหมอ้าวโดนศอกศอกมาศอกคืนกดลงมาตี
ไปบนเวที สามนาทีที่เหลือครับ โอ้โหวันนี้เสียง ฝนกระทบหลังคาสังกะสีนี่แม่มันได้บรรยากาศได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ดูครับ เมื่อสักครู่นี้ซ้ายไปครับงัดงัดล้มลงไปนะครับการแก้มวยของทางด้านคชสิทธิ์ซ้ายขวาคืนมาเอาซ้ายไปทีนึงติดการ์ดเอาละครับช่วงชิงจังหวะกันอยู่ เกมยังเดือดฟุดๆครับ อ้าวโหแข้งซ้ายแน่นมากครับดอกนี้ซ้ายทีหนึ่ง โอ้แข้งซ้ายเดชพิชัยครับทหารเรือนี่หนักแน่นรุนแรงครับ ลูกสมอเอาซ้ายขวายังไม่ขึ้นครับคชสิทธิ์ แต่ตอนนี้เกมเบียดไปเบียดมาครับใกล้จะเข้าสู่เส้นชัย ขอให้ใส่กันแบบนี้จนถึงวินาทีสุดท้ายครับคุณเครือชัย
อ้าวเดาดูเดาดูครับเดาใจยังไงครับ นักมวยก็ฟังพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็ดูบนล็อกนะครับ กลัวจะหลุดกลัวจะหลวมโอ้แต่ว่าซ้ายของเดชพิชัยนี่เตะเข้าไหลเม็ดนะครับซ้ายทีหนึ่งเอาแล้วครับโอ้โหเอาครับคชสิทธิ์อย่าหลุดนะครับ มันจะชิงกันเข้าไปโดนซ้ายอีกแล้วเอาแล้วครับ โอ้โห น้ำลายสอเลยคุณเป๊กกี้แบบนี้
มาดูเดือดแน่นอน
ไปยังไงจะไปยังไงดี
ดูเดือดแน่นอนโอ้โหแข้งขวา ดูเดือดแน่นอนเนี่ยครับซ้ายทิ้งแม่เขาจะสิทธิ์ก็ขวา
โอ้ย
แม่เต็มลำแข้งเต็มลำเลยทีเดียวเอาละครับนี่แหละครับ
โอ้โห
คู่มวยมวยไทยห้ายกที่แฟนๆรอคอยศึกมวยไทยพันธมิตรครับโดยคุณสมหมายคุณเมตตาแม่วันนี้จัดเอาใจแฟนๆครับ
นี่แหละครับใกล้จะเข้าสู่เส้นชัยแล้วหัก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 เอาแล้วครับลูกนี้คชสิทธิ์
โอ้
ทำดีขึ้นมานิดนึงนะครับอ้าวเต้นซะแล้วครับไม่ยอมเข้าครับแม่
ท่านสุดท้ายครับรัติการมานะ มาหันไปทางด้านของพจสิทธิ์นะครับท่าแซะยาสัตว์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ